ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับพบกับช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาลองถอนแอป Jumping Penguin ตัวนี้เลยนะครับว่าจะสามารถถอนเงินได้จริงหรือเปล่านะครับสำหรับแอปนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับหรือว่าอยากจะลองเล่นแอปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แอปนี้นะครับไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ แอปนี้นะครับก็จะเป็นแอปเกี่ยวกับการทอยลูกเต๋าแบบนี้นะครับผมได้5นะมันก็จะไปที่เหรียญนะครับ เราก็จะได้รับเหรียญมานะครับ ตรงนี้ก็นะครับก็จะเป็นการชวนเพื่อนของเกมนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ถอนไปแล้วนะครับ ผมกดมาตรงนี้ครับ มันบอกว่าชำระเงินล้มเหลวนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถอนตัวมอนคะแนนดูนะครับว่าจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ส่วนพวกนี้นะครับก็จะเป็นพวก การถอนของเขานะครับ ตัวนี้จะเป็นพวก 1 บาทนะครับ แต่ว่าต้องเช็คอินก่อนนะครับ ถึงจะสามารถถอนได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นที่ 1 บาทเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นมอนคะแนนนะครับ ที่ผมจะถอนนะครับ ตัวนี้จะเป็นที่ 300 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น 750 บาทนะครับ 750 บาทนะครับ ใช้เหรียญประมาณ เยอะอยู่นะครับ 100 เหรียญนะครับ ไม่ใช่นะครับ100 เพชรนะครับ เท่ากับ 1 บาทนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบัตรของขวัญนะครับ เพื่อนๆสามารถนำมาแลกได้เลยนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าเกมนี้จะสามารถหาเงินได้จริงหรือเปล่านะครับ พวกนี้นะครับก็จะเป็นพวกหูฟังนะครับ หูฟังเหมือนกันนะครับ แล้วก็โทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็เครื่องเล่นเกมก็น่าจะใช่เหมือนกันนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ ถอนสูงสุดไม่ใช่นะครับ ใช้เงิน 10,500 บาทนะครับ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการถอนของเขานะครับ ถ้าเพื่อนเล่นใหม่นะครับ มันก็จะให้เพื่อนๆใส่เบอร์บัญชี wallet ของเราไปนะครับ เพื่อนๆก็กดถอนได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆใส่เบอร์บัญชี wallet ของเราเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็กดออกมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวรออีก1นาทีนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนไปดูนะครับว่าเงินจะเข้าให้ผมหรือเปล่านะครับ กดถอยลูกเต๋าได้เลยนะครับ กดเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการหาเพชรนะครับ รอก่อนแป๊บนึงนะครับ ตรงนี้จะเป็นการหาเพชรนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นด่านต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆยิ่งเล่นนะครับ เหรียญยิ่งได้น้อยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นแอปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนไปดูเลยนะ เลื่อนไปดูเลยนะครับว่าเงินจะเข้าให้ผมหรือเปล่านะครับสำหรับแอปนี้นะครับ กดเลื่อนไปดูนะครับเงินทุกคนเงินไม่เข้านะครับ เพื่อนๆไม่ต้องโหลดมาเล่นนะครับ เงินไม่เข้านะครับ ไม่สามารถหาเงินได้จริงนะครับ ไม่ต้องโหลดเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ทิ้งลิงก์แอปไว้นะครับสำหรับแอปนี้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ